สังเกตตอนนี้ผมเตรียมไว้ทั้งหมด 10 step ทุกคนครับ เริ่มต้นที่ step ที่ 1 ทุกคนดูครับ หัวข้อเริ่มต้นที่ผมสนใจตอนนี้ก็คือ การบริหารเวลาทุกคนเลือกเฉพาะคำว่าการบริหารเวลาแล้ว Ctrl C Copy ก็ได้ครับ เพื่อลดเวลาไม่ต้องพิมพ์เองทุกคน หลังจากนั้นผมคลิกไปที่ icon Copilot แล้วคลิกลงไปอีกที1 2 3ปั๊บแล้ว Ctrl V ลงไปเลยครับ นี่คือ prompt ที่ 1 การบริหารเวลา Enter ปุ๊บแบบนี้รอสักครู่ครับ นี่คือผลลัพธ์ได้มาแล้วแต่รู้สึกว่ามันยาวเกินไปทุกคนผมขอ stop ก่อนแล้วกัน 1 2 3 ปุ๊บแบบนี้ นั่นก็เลยเป็นที่มาของ step ที่ 2 ครับ 7 เทคนิคทุกคนเลือกบรรทัด 7 เทคนิคตรงนี้แล้ว Ctrl C Copy หลังจากนั้นคลิกลงไปในช่อง prompt ก่อนแล้ว Ctrl V ตามแล้วจบด้วย Enter 1 2 3 ปั๊บรอสักครู่ step ที่ 2 เป็นการย่อลงมา 7 เทคนิคนั่นเองทุกคนดูสิครับ นี่ตอนนี้ได้ 7 เทคนิคแล้วก็จริงแต่รู้สึกว่ามันยังมีรายละเอียดเยอะอยู่ดีทุกคนครับ อยากได้ให้สั้นกว่านี้ทุกคนครับก็เลยเป็นที่มาของคำว่า step 3เห็นไหมขอเป็นฉบับย่อตรงนี้ทุกคนครับเลือกแบบผมก่อนแล้ว Ctrl C ตาม หลังจากนั้นคลิกลงไปในช่อง prompt แล้วก็ Ctrl V ครับ Enter ตั้งข้อสังเกตดูผลลัพธ์ดูซิฉบับย่อมาจริงมะ7 เทคนิคฉบับย่อเห็นไหมครับมาแล้วทุกคนครับ อย่างน้อยก็ย่อลงมาเยอะแล้วทุกคนดูสิผมอยากได้ย่อมากกว่านี้อีกครับทุกคนครับ นั่นก็เลยเป็นที่มาของ step ที่ 4 เห็นไหมย่อให้สั้นที่สุด ผมเลือกข้อความย่อให้สั้นที่สุดใน step ที่ 4 ตามด้วย Ctrl C Copy คลิกลงไปในช่อง prompt แล้ว Ctrl V Enter ทุกคนตั้งข้อสังเกตอย่ากระพริบตาครับ ดูสิสั้นที่สุดแล้วทุกคนครับ หลังจากนั้นใน step ที่ 5 ทุกคนครับเป็น bullet ใช่ไหมของผมตอนนี้มันเป็น bullet อยู่แล้วจริงไหมผมขอข้ามไป step ที่ 6 เลยแล้วกัน ขอเปลี่ยนจาก bullet ตรงนี้เป็น numbering ผมแค่เลือก numbering ใน step ที่ 6 ต่อ แล้วตามด้วย Ctrl C Copy คลิกลงไปในช่อง Prompt แล้ว Ctrl V Enter รอสักครู่ครับ นี่ทุกคนมาแล้วเห็นไหมเปลี่ยนเป็น number รุ่งริ่งแล้วครับ1ถึง7จัดไปได้เลยทุกคน step ต่อไปผมอยากได้ icon ใส่ลงไปด้วยครับ คล้ายๆมองเป็นอินโฟกราฟิกใช่ไหมนั่นก็เลยเป็นที่มาของ icon ใน step ที่ 7 ผมเลือกและ Ctrl C Copy ขอคลิกลงไปในช่อง prompt แล้ว Ctrl V Enter 1 2 3 ปั๊บ รอสักครู่ทุกคน นี่มาแล้วครับ icon สวยงามมากทุกคนดูสิ พอเข้าใจได้ทุกคนครับ step ต่อไปผมต้องการแสดงผลในรูปแบบตารางทุกคนครับ นั่นก็เลยเป็นที่มาของ step ที่ 8 Table ผมเลือกคำว่า Table แล้ว Ctrl C Copy คลิกลงไปในช่อง Prompt แล้ว Ctrl V Enter 1 2 3 ปุ๊บ รอสักครู่ครับ นี่ทุกคนครับออกมาเป็นตารางแล้วครับ ตั้งข้อสังเกตของผมตอนนี้ลำดับแล้วก็เทคนิคแล้วก็ icon จริงไหมแสดงว่าของผมตอนนี้ผมน่าจะเอา icon ขึ้นก่อนเทคนิคจริงไหมครับทุกคนครับ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ผมต้อง prompt เพิ่มเติมเอาเองแล้วทุกคนครับ อย่างเช่นผมก็ใส่เป็นคำว่าอะไรครับลำดับผมไปตามสิ่งที่เห็นเลยครับทุกคนครับ แล้วเคาะ space ก็ได้ icon ต่อ เอาหัวตารางมาพิมพ์เรียงลำดับใหม่นั่นเองทุกคนครับเคาะ space แล้วตามด้วยคำว่าอะไรครับ เทคนิค แบบนี้แสดงว่าผมก็ prompt เพิ่มเติมมาแล้วเห็นไหมลำดับ แล้วก็อะไรครับ icon แล้วสุดท้ายก็คือเทคนิคเห็นไหมครับ ผมก็มาใส่เอาเองแบบนี้ทุกคน หลังจากนั้นผมก็น่าจะ enter 1 2 3 ปั๊บ รอสักครู่ทุกคนดูซิผลลัพธ์นั่นแหละครับท่านผู้ชมดูสิทุกคน ค่อยๆ ปรับแต่งกันแบบนี้ก็ได้ทุกคนครับ เมื่อผมเรียงลำดับคอลัมน์ได้แล้ว step ที่ 9 ทุกคนครับ ผมจะลองสั่งให้เขาเพิ่มเติมคอลัมน์ % ความสำคัญทุกคนเห็นไหมขอ step ที่ 9 เพิ่มคอลัมน์ % ความสำคัญ คลิกเลือกตรงนั้นแล้ว Ctrl C Copy หลังจากนั้นคลิกลงไปในช่อง prompt แล้ว Ctrl V Enter รอสักครู่ครับ นี่มาแล้วทุกคนดูสิ นี่ครับ % ความสำคัญให้เขาใส่เราอัตโนมัติทุกคนครับ สุดๆ ไปเลยทุกคนดูสิ แล้วสุดท้ายทุกคนครับ step ที่ 10 ผมต้องการเพิ่มคอลัมน์ bar chart ด้วยผมเลือกไปที่คำว่าเพิ่มคอลัมน์ bar chart แล้วขอ Ctrl C Copy หลังจากนั้นคลิกลงไปในช่อง prompt แล้ว Ctrl V Enter 1 2 3 ปุ๊บ รอสักครู่ทุกคนครับ นี่ทุกคนครับ bar chart มาด้วยแล้วครับ ค่อยๆเป็น ค่อยๆ ไปทีละ step นี่คือเทคนิคเริ่มต้นเป็นภาพรวมทั้งหมดเกี่ยวกับการ prompt step by step ค่อยๆเรียนรู้เลียนแบบปรับตัวปรับใช้ดูนะครับ สุดท้ายผมขอ keep it แล้วกันสำหรับคลิปนี้ผมขอส่งทุกคนเพียงเท่านี้เลยแล้วกันทุกคนครับ